ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ลูกสาวพามาเดินเที่ยวนะคะ นี่ลูกสาวค่ะ อากาศดีมาก หนาวก็หนาวค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ อากาศเขาหนาว อากาศดีมากนะคะ อันนี้คือบรรยากาศที่เมืองนอกค่ะ หิมะตก แดดออก แต่ว่าหนาว หนาวหลายค่ะ เห็นปะคะ พู้นย่างไปเทิง อันนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดย่างลงไปมื่นตลาดตุบเลยนะคะ มื่นตลาดตุบเลยนะคะ เออ ก็ขาข่อยนะคะ เดี๋ยว ไปต่อค่ะ ไปต่อ สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี่ค่ะ ไปต่อแม่นบ่คะ ไปก็ไปค่ะ ปุ่น นางหน่อยเราย่างไปก่อนเลย เฮ้ย เห็นบ่ อากาศดีมากค่ะ ดีมากๆ เลยนะคะ อากาศ เดี๋ยวเด้อ เห็นบ่คะ อากาศเนาะ แดดออกค่ะ ทางนู้น หมู่บ้านที่เดินอ้อมออกมา โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ เมื่อยแฮงแผบเลยนี่ เห็นบ่นี่ หิมะค่ะ เห็นไหม บอกพูน เขาเจ้าพามาย่าง มากับพ่อมา คนกับพ่อคนเนาะค่ะเนาะ คนเห็นบ่ อีกหมู่บ้านหนึ่งเด้อค่ะนั่น เลยบ่ โอ้ย ไปก่อนค่ะ ไปต่อ ไปต่อ เมื่อย เมื่อยค่ะ เมื่อย